สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะตำลาวรวบเซียนครับ รวมทีเด็ดทุกอาจารย์ทุกเซียนพร้อมสรุปเน้นๆให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับพิจารณาเบิ่ง ตัวเด่นตัวชนไปนำกันครับพี่น้องเนาะตำลาวงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม หกสิบแปด ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตำลาวร่วมเซียนนำเชียร์พารวยกับขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับ ไปรับชมรับฟังตำลาวร่วมเซียนกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวนาคีโนครับพี่น้องเนาะนาคีโนครับ เด่นบนล่างหนึ่งกับสองวหันแล้วก็หนึ่งหกเต็มเต็มๆครับ งวดนี้ เด่นบนล่างศูนย์กับหนึ่งครับเน้นไปที่ศูนย์ครับก็จะมีศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า ศูนย์หก หนึ่งหกครับ สามตัวบน เม็ดเดียวหนึ่งศูนย์หกครับ แอดนาคีโนช่วงนี้เพิ่นกำลังเดินนะครับผม เน้นไปที่ศูนย์ อาจารย์กรครับพี่น้องเนาะครับผมงวดนี้อาจารย์กรมาครับผม เด่นบนล่างห้าลูดครับผม ห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าครับ สามตัวสี่ห้าเจ็ดสี่ตัว ห้าสี่ห้าเจ็ดครับผม นี่แหละครับพี่น้อง แนวทางตัวเลข อาจารย์กรนะครับผมเอาครับพี่น้องครับผมครับก่อนที่จะไปเบิ้งร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะ เอาเลขชุดพิเศษครับผมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านน้ำเชียครับ
ค่ะ
น่าจะสามสี่หมื่นที่ผ่านมาครับผม นกเป็ดน้ำเขาเฮียน ครับ
เอฟ ซี ว่าไปถ่ายอยู่ข้ามโขงแล้วเพิ่นว่า
<laughs> ครับนี่นะครับผมบ้านเลขที่น้ำเชียก็คือสามสองศูนย์ เที่ยวนี้มา ลูกมาหาตัวได้เด้อครับผม ยางไปกับพ่อกับแม่สองตัวครับ
อืม
ก็เลยเห็ดคือข้องเก่าได้ครับพี่น้องเนาะ ข้องเก่าที่ออก สามหนึ่งแปด สามแปดหนึ่งครับผม งวดนี้จะเป็นเจ็ดแปดหาได้ครับผม เจ็ดแปดหา ครับนกเป็ดมีทั้งหมดเจ็ดตัวครับพี่น้องเนาะ น้ำนกเป็ดก็คือแปดครับลูกมีหา ก็เจ็ดแปดหาแล้วก็ ตัดเลนน้ำครับผมเจ็ดแปดเจ็ดหาแปดหา ส่วนหาสองนี่ก็ เอานกเป็ดลูกนกไปประกบกับ อ่าพอหรือว่า บ้านเลขที่น้ำเชี่ยนี่ครับผม หาหนึ่งนี่น้ำเชี่ยเผลอปากเบาได้ครับผมนี่ เอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้อง
อืม
ก็เป็นเลขอันรัฐบาลไทยครับผมแต่ว่าเพิ่นว่าไปขามโขงก่อนเนาะ
อืม
ลองเบิ้ง
โอ้เพิ่นเคยเพิ่นได้สามตัวเพิ่นเด้อค่ะรอบที่มาอั่นสามตัวเนาะเฒ่า
แม่น ครับ
แม่สามพ่อแม่ลูกค่ะ
งวดที่ออกสามแปดหนึ่ง
ค่ะ
เอาเซียนกระทุ่มแบนครับผมเข้าต่อเนื่องครับผมหันหนึ่งหกหกหนึ่ง
อืม
ก้อนหน้านี้สามตัวแตกครับ งวดนี้ครับผมมาแล้วครับพี่น้องเนาะเซียนกระทุ่มแบนหกเจ็ดสี่ครับผมหกเจ็ดสี่สามตัวหกเจ็ดสี่หกหกเก้า เก้าเจ็ดแปดครับ ชุดสองตัวบนล่างหกเก้าเจ็ดสี่สามเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดห้าเจ็ดและเบิ้ลหกหกครับผมเนี่ยครับ
ใช่อาจารย์
หกคู่มีตัวใดมักมาน้ำเชีย
ปาดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นยาวจักงวดแล้วเฒ่า
สามงวดสี่งวดแล้ว
บอก เอฟ ซี ในสามตัวตรงอีก
สามตัวตรงอีก
ล่าสุดอีกเฒ่า
ครับ
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
นี่เด้
น้ำเชี่ยนี่เพิ่นเพิ่นมีเจ็ดหาอยู่ดิ <laughs>
นั่นนั่นนั่นชนนกเป็ดอีกแล้วบัดนี้
เอา
อาจารย์ชนนกเป็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม
เจ็ดหากับเจ็ดแปดเอา
นี่
นี่ครับผม
โอ้ อาจารย์กุตุ้งแบนอย่าเอ่ออย่าพลาดเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียก็อยากให้
นี่
เอฟ ซี ได้ค่ะ
ครับเขาดีมากครับ
อืม
ชนน้ำเชี่ยอีกเอา
มา อืม
อาจารย์เอครับผมมาหันเข้าเลขติดหกครับพี่น้องเนาะเข้าเลขติดหกนี่ห้ากับเจ็ดครับพี่น้องเนาะหากับเจ็ดเลขติดหกกับสองครับห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าสองหกเจ็ดหกแปดหกเก้าหกสองเพิ่นเน้นห้าหกห้าสองหกเจ็ดแล้วก็หกสองครับผมห้าหกห้าสองหกเจ็ดหกสองเซียนหนองคายว่าหันเข้าหนึ่งครับผมงวดนี้เจ็ดแปดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเก้าสอง แปดศูนย์แปดเก้าแปดสองเน้นเจ็ดกับแปดครับผมเน้นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์และแปดสองครับเจ็ดแปดเก้าต้องมีให้เห็นครับเอาบทเจ็ดกับแปดแล้วครับผมบทเจ็ดกับแปดครับพี่น้องเนาะพี่ลุงตะวันครับผมหันเข้าหกครับเลขเด่นไม่พลาดครับสองสี่หกแปดครับผมเน้นสี่กับหก สี่ศูนย์ศูนย์หกสี่หกสองหกตัวเน้นครับร่องก็จะเป็นสี่ห้าหนึ่งหก สี่เจ็ดสามหกแล้วก็เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์กันครับ
เจ็ดหลายบ่เฒ่า
เจ็ดก็มีมีหลายอยู่เด้ เห็นหลายอยู่
อืมบ่ถิ่มเต็งแต่นกเป็ดมา เจ็ดนี่ค่ะ
<laughs> ครับ
หลายสำนักที่ที่ค่ะท่านผู้ชมเอาไปใส่ยาหน่อยเลยค่ะ
แม่น นัด นัดกันมาแล้วครับผม
ใส่ยาหน่อยเลยค่ะ
คนภูเขาครับผมคนภูเขา บนล่างแปดกับเก้าลูดครับพี่น้องเนาะ แปดสามแปดสี่ สี่สี่แปดเก้าเน้นแปดสี่และแปดเก้าเลขติดหกเจ็ดแปดครับพี่น้องเนาะหกเจ็ดแปดว่าหันเพิ่นเขาเลขติดหกเลยครับผม ครับ หกเจ็ดแปด พ่อชนินเลขติดบนล่าง ยังไม่พลาดได้ครับผมตัวตัวที่อยู่ตั้งแต่ครับพี่น้องเนาะ งวดนี้เด่นหกเจ็ดหนึ่งประกบห้าเก้าหนึ่ง เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งครับ เลขติดบนล่างต้องมีให้เห็นหนึ่งตัวหรือสองตัว สามหกเจ็ดครับผมสามหกเจ็ดครับพี่น้องเนาะ ครับ สามหกเจ็ด อาจารย์มะยมแดงครับผมกับมีเจ็ดคือกันเจ็ดกับสี่เน้นเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดเก้าอาจารย์เน้นเจ็ดแปดเจ็ดสามและเจ็ดเก้าสามตัว สามเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสี่ตัว เจ็ดสามเจ็ดเก้าครับ เจ็ดสามเจ็ดเก้า อ๋อ ครับ อาจารย์มะยมแดง อาจารย์สุเมธสามตัวเดียวครับผมสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าครับ
อืม
เน้นสามเจ็ดและสามแปดครับผมสามเจ็ดและสามแปด อาจารย์สุเมธ นะครับอาจารย์ เอกครับพี่น้องเนาะ เก้าศูนย์สี่ห้าครับผมเน้นเก้ากับศูนย์ หกสี่หกห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสาม ศูนย์หกและศูนย์เจ็ดครับผม อาจารย์เอกเน้นเก้ากับศูนย์ครับพี่น้องเนาะ
ก็บ่ถิ่มเจ็ดอีกคือเก่าเฒ่า
ครับ อาจารย์จิตวีรศักดิ์ครับผม
มาแน่เด้อ
นี่กับบทิมเจ็ดกับแปด
อีปวกก็บ่ถิ่มเจ็ด
หนึ่งกับเจ็ดครับพี่น้องเนาะเน้นหนึ่งอ่ะเน้นเจ็ดได้ครับผมเลขผล สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดเน้นศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว สามตัวบนเจ็ดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ดเน้นเจ็ดศูนย์เจ็ด หน่วยล่างครับผมพี่น้องเนาะเจ็ดกับแปด ชนพอไพบูลย์แปดได้ครับผม สองตัวล่างหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดสองแปดสามแปดเน้น ห้าเจ็ดและสองแปดครับ ห้าเจ็ดและสองแปดล่าง อาจารย์สมศักดิ์ เด่นหนึ่งสองสามประกบหกเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสองหก สองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามหกและสามแปดครับผม นี่นะครับ ครับพี่น้องครับผมครับพิจารณาเบิ้งเด้อครับพี่น้องแนวทางตำลาว ในคลิปนี้จัดว่าเด็ดครับพี่น้องเนาะครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องมีความสวยความงามมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับผมครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ตำลาวสองทุ่มครึ่งยี่สิบเจ็ดตุลาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้เอฟ
ครับ
ซี ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วน้ำเชียกับกองมาเชียขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งเด้อค่ะสามอย่างนี้ สบู่เซรั่มท่านา เซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่งแป้งตลับนี่เบอร์สองขายดีมากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดี แต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแตหนาเซรั่มนี่
ครับ
แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะ หัวปั๊มคือจัง ครีมทาผิว
ครับ
ค่ะ หัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายน้ำเชียเพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุด ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะ ชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะถักไล่มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบได้เถอะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับผมครับจะขึ้นน้ำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะ ให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ ค่ะ ให้ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีม ค่ะ น้ำเสียกะทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมา อ่าใช้กระจ้างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ครับ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะ เซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เพิ่น
ครับผม
กลับขึ้นมา
รอบสองรอบสามเนาะ
อืมรอบสามแล้วค่ะท่านผู้ชมเซรั่มทาหน้าค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใช้ดี
ครับ
สบู่ก็ใช้ดีแต่ว่าเพิ่นแบบว่าเอ่อมันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ